ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอเชิญ
ขอเชิญ
ดวงวิญญาณ
ดวงวิญญาณ
คืน
กลับคืน
เคหสถาน
เคหสถาน
บ้าน
บ้าน
ด้วยความเป็นห่วง
ด้วยความเป็นห่วง
จากพี่
จากพี่
จากน้อง
จากน้อง
จากพ่อ
จากพ่อ
จากแม่
จากแม่
ตัวนายนั้น
ตัวนายนั้น
ได้ทำการ
ได้ทำการ
อันหารกล้า
หารกล้า
ในสนามรบ
สามรบ
เนิน350
เนินสามห้าศูนย์
ด้วยเกียรติอันยิ่งใหญ่นี้
ด้วยเกียรติยิ่งใหญ่นี้
ท่านทั้งสอง
ท่านทั้งสอง
ได้ร่วมกันรบ
ได้ร่วมกันรบ
ได้รักษา
ได้รักษา
อธิปไตย
อธิปไตย
ของชาติ
ของชาติ
กลับคืนมา
กลับคืนมา
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะ
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
นะ
โมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
สัพเพสัตตา
สัพเพสัตตา
สตาหนตุ
ตาหันตุ
อเวรา
อเวรา
สุขชีวิโน
สุขีวิโน
กตังปุญญัง
กตังบุญญัง
สัพพังบลังไมหัง
สัพพังพลังไมหัง
สัพเพภาคี
สัพเพภาคี
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอเชิญ
ขอเชิญ
ดวงวิญญาณ
ดวงวิญญาณ
พลทหาร
พลทหาร
ชื่อพานุพัฒน์เสาสา กลับคืน
กลับคืน
เคหสถาน
เคหสถาน
บ้าน
บ้าน
ด้วยความเป็นห่วง
ด้วยความเป็นห่วง
จากพี่
จากพี่
จากน้อง
จากน้อง
จากพ่อ
จากพ่อ
จากแม่
จากแม่
ซึ่ง
ซึ่ง
ตัวนายนั้น
ตัวนายนั้น
ได้ทำการ
ได้ทำการ
อันหารกล้า
หารกล้า
ในสนามรบ
สามรบ
เนิน 350
เนินสามห้าศูนย์
ด้วยเกียรติอันยิ่งใหญ่นี้
ด้วยเกียรติยิ่งใหญ่นี้
ท่านทั้งสอง
ท่านทั้งสอง
ได้ร่วมกันรบ
ได้ร่วมกันรบ
ได้รักษา
ได้รักษา
อธิปไตย
อธิปไตย
ของชาติ
ของชาติ
กลับคืนมา
กลับคืนมา
สู่อ้อมกอด
อ้อมกอด
ของคนไทย
ของคนไทย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอเชิญดวงวิญญาณ
ขอเชิญดวงวิญญาณ
คุณพระบรรพบุรุษ
บรรพบุรุษ
ที่ได้สละ
ที่ได้สละ
ชีวิต
ชีวิต
อยู่ในสถานที่แห่งนี้
อยู่ในสถานที่แห่งนี้
กลับคืนกลับคืนเคหสถาน
กลับคืนเคหสถาน
ขอให้ดวงวิญญาณ
ขอให้ดวงวิญญาณ
ของพลทหาร
ของพลทหาร
พานุวัฒน์
สารสา
พานุวัฒน์
พานุวัฒน์
เกาะไปพร้อม
ไปพร้อม
พวงดอกไม้
พวงดอกไม้
สองช่อนี้
สองข้อนี้
เพื่อ
เพื่อ
กลับไป
กลับไป
สู่ภูมิลำเนาของท่าน
สู่ภูมิลำเนาของท่าน
ด้วยเถิด
ด้วยเถิด
สาธุ
กลับบ้านลูก
สุคติสู่สุคติ
กลับบ้านน้องเลย
มาแล้วมากันหมดทุกทั่วแล้วนี่
กลับบ้านนะน้องไอ้บุญเอ้ย
กลับแล้วกลับแน่นอน เอามอบให้ไหนล่ะ ผู้พัน
ครับ
เอาไป เอาอันนี้กลับไปถึงบ้านเขาเด้อเขาไปกับดอกไม้นี่แหละ
ได้ครับ
อืมเขาไปกับดอกไม้นี่
อย่าปนกันนะ
นี่คน
รับชมข่าวทุกเรื่องราวได้ทุกวันที่นี่ หากคุณมีเรื่องร้องทุกข์ส่งข้อมูลมาได้ที่ inbox ข่าวสดทุกช่องทางนะคะ ขอบคุณสำหรับทุกการติดตามค่ะ